เอาไปนะทุกคน
ไปครับ
ถ้าต่อจากการที่เมนปีเท่าไหร่แล้วสำหรับเราเนี่ย
จากที่ต่อ Garnier Men ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่เจ็ดก็แปดครับแถวๆ
อ่าฮะเป็นไงยังไงกับการทำงานกับ Garnier Men มา
ก็ผมว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แค่แข็งแรงอย่างเดียวแต่ว่าผมว่าพี่ๆเขาน่ารัก
อ่า อืม
จริงๆแล้วผมมีโอกาสเจอหลาย ๆ ทีมมากครับ แต่เปลี่ยนมาทุกทีมก็ยังน่ารักเหมือนเดิม แล้วก็บวกกับผมรู้สึกว่าสไตล์ผมอ่ะ ผมเป็นคน ใช้คำว่าอะไรดี loyalty อยู่แล้ว
อ่า
คือผมใช้จริงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็ใครอยากอยู่กับผมนานๆก็เรียนเชิญ
ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงครับต่อ
หมายถึงวันนี้เหรอ
ตัวตัว Garnier เนี่ย
ก็สำหรับวันนี้จะเป็น Garnier Men ในไลน์ Acno Fight ครับ จะเป็นโฟมโฉมใหม่
ใช่ฮะ
ซึ่งเอ่อก็นอกจากความสะอาดก็ยังมีการเอ่อกำจัดแบคทีเรียครับ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว แล้วก็มีเอ่อกรด salicylic acid
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเคลมได้เลยว่ากำจัดแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในสิบวิเลยครับแล้วก็ไม่ได้แค่นั้นคือมีสารบำรุงที่ดีด้วย
อืม
ก็จริงๆ ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับ ผู้ชายทุกคนเลยครับ
เออมันมาทำมันมันทำมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะ
ใช่ใช่
เหมือนเหมือนบนเวทีเมื่อกี้ตอบบอกว่าเคยแบบว่าหน้าเป็นคนหน้าพังมาก่อนว่า
ใช่ มันผมผมเข้าใจดีอ่ะคือจริงๆไลน์แรกที่ผมร่วมงานกับ Garnier ก็คือ Acno Fight เช่นกัน คือตอนนั้นอ่ะแบบ เออคือคือเราเราเคยเคยอยู่ในจุดที่เราแบบ ไม่รู้เท่าไม่ถึงการว่ามันต้องดูแล แล้วมันก็เคยไอ้นี่มาก่อน ในวันหนึ่งเราได้มาเป็นแบบ spokesperson ของของ Garnier Men ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยครับ ผมเลยรู้สึกว่า ผมกล้าที่จะพูด เพราะว่าเราผ่านมาก่อนเพราะแบบเอ้ยอย่าอย่าปล่อยเลย ยิ่งแบบยุคนี้สุดท้ายแล้วการทำให้ตัวเองดูดี มันก็เป็นความมั่นใจของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จากหน้า
ตัวตัวตอบบำรุงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเป็นแค่ล้างหน้าเฉยๆอันนี้ตามภาษาผู้ชาย
หน้าพัง
คือสุดท้ายแล้วผมว่ามันไม่มีคำว่ามากหรือน้อยครับ มันอยู่ที่ว่าคุณไหวแค่ไหน เพราะจริงๆแล้วถ้าคุณไหวนิดเดียวอ่ะ คุณดูแลนิดนึงคุณก็บอกว่าคุณดูแลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่คุยกันเรื่องจำนวน แต่อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเหมาะกับตัวเอง
อืม
Garnier Men Acno Fight
อ่า
ครีมครีมกันแดดทาไหมคะส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะไม่ทา
เอาจริงๆต้องทา โหดูแดดบ้านเรา <laughs> นี่ปีนี้ได้ข่าวว่าจะร้อนขึ้นอีกแล้ว แล้วจริงๆ
ตอนหลัง
ผมว่ามัน continue กันคือควรทากันแดดทุกวัน แล้วพอทากันแดดก็อย่าลืมโฟมล้างหน้า Garnier Men Acno Fight ด้วย จะได้สะอาด
ตอนหลัง ตอนหลังนี่คือต่อรู้เลยใช่ไหมว่าต้องดูแลตัวเองยังไงไม่เหมือนสมัยก่อนตอนแรกๆเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่ามันกลายเป็นว่า base ผมมันก็จะเป็นคนที่sensitive อยู่แล้วครับโดนฝุ่นอย่างเช่นเนี่ย ฝุ่นที่มันไม่เคยจะยังยังคงอยู่
อืม
ผมก็sensitive มากๆอะไรเงี้ยครับ เจอทั้งสิว เจอทั้งผื่น ขอร้องเอาออกไปเถอะฝุ่นอะอะไรเงี้ยครับ
ทุกวันนี้มันกี่ขั้นตอนนะต่อกว่าจะออกจากบ้านได้
เอ้ย การดูแลต้องไม่ยากต้องไม่เยอะพี่สุดท้ายถ้าคุณมีผลิตภัณฑ์ที่ดี
อ่า
คุณจะใช้เยอะๆทำไม
อ่า
อย่างเช่น การทำความสะอาดถ้าโฟมล้างหน้ามันดีพออย่าง Garnier Men Acno Fight อุ้ยพูดหลายรอบได้วันเนี้ย
อ่า
ก็พอแล้วครับ
อย่างวันนี้เอาไป X กับเหล่าเกมเมอร์ด้วย
ใช่ เฮ้ยวันนี้คุยมีสตรีมเมอร์ที่ผมดูหลายคนมา
เออ
มาร่วมงานด้วย
เออความรู้สึกเราเป็นไงจากเด็กที่เคยติดเกมเล่นเกมมาก่อนนะต่อ
ครับ ผมว่ามันมันมันเป็นทุกคนแหละสุดท้ายแล้วเราอยากมีมี
อืม
escape zone ของตัวเอง
อ่า
จริงๆ การโดดเข้าโลกของเกมมันก็เป็นอีกหนึ่ง community ที่แบบ อย่างทุกวันนี้การที่ผมมี community ฝั่งเกมของตัวเองมันก็จะมีเพื่อนที่ทั้งเรารู้จักหน้าไม่รู้จักหน้า แต่แต่เราก็มีช่วงช่วง moment ที่เรา happy
อืม
ร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
ในเรื่องการเล่นเกมสมัยก่อนเด็กว่าเด็กติดเกมมันจะมันจะภาพมันจะอีกแบบหนึ่งเลยนะแต่กับสมัยนี้รู้สึกมันจะเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นดูเป็นอีสปอร์ตไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ เพราะคือเมื่อก่อนอ่ะ เราอาจจะยังไม่ได้ถูก support กันมากเท่านี้ แต่ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าการที่คุณเล่นเกมเก่ง มันจะไม่ถูกเรียกว่าเป็นเด็กติดเกมอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ที่เขาจะเรียกคุณว่าคุณอาจจะเป็นนักกีฬาก็ได้นะ
อืม
เพราะแบบ e-sport วันนี้มันก็ถือว่ามาแรงมากๆอะไรเงี้ย
อืม สมัยก่อนต่อต่อเล่นเกมเยอะขนาดไหนอะ
ผมก็เป็นหนึ่งในเด็กที่ชอบแอบตื่นมาตอนเช้าอ่ะ เอาผ้ามาคลุมคอมอ่ะ <laughs> นั่นเคยเคยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วนะตอนนี้ล่ะเรายังยังอยู่ในวงการเกมอยู่
นี่แหละไม่ดีเลย เออ
เพิ่งกลับมา
ในแบบมีสังคมเกม
อืมเออทำไมพวกแก
ก็จริงๆช่วงช่วงชีวิตช่วงนี้มันก็ดูแบบเราเราก็ต้องหาจุดพักผ่อน
อืม
อืม
ใหม่ๆของตัวเอง
อืม
เราเรา
พอกลับพอกลับมากี่ครั้งเป็นไงความรู้สึกเรามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมวงการเกมบ้านเรา
เยอะมากเอาจริงๆสังคมผมมีแต่พี่ๆโตๆ
อืม
แล้วก็น่ารักหมด จริงๆแล้วแบบแล้วก็ ไม่รู้ผมรู้สึกว่า community community เกมของผมตอนเนี้ยโชคดี community ผมดี
อืม
รู้รู้สึกว่าแข็งแรง ทุกคนแบบช่วยเหลือกันปรึกษากัน
อืม อืม
อะไรอย่างงี้ครับ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราคือต่อธนาภพ
เขารู้ไหมฮะว่าเป็นต่อธนภพ เออ
ไม่รู้ครับ
<laughs>
คือเราตั้งใจปิด
รู้บางคน
อ่า
รู้ไม่ทั้งหมดครับ
อ๋อ
อ่ามีเพื่อนๆในวงการด้วยไหมฮะในในกลุ่ม community community อันนี้อ่า
มี มีมีในวงการด้วยมีเพื่อนในกองด้วย
อืม ด้วยฮะ
ที่เจอตอนกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จริงๆช่วงนี้ช่วงนี้อาจช่วงนี้ใช้ชีวิตมันกับเกมกี่กี่ชั่วโมงต่อวันต่อ
อืมอย่าไปนับเลยครับ เราสัมภาษณ์เรื่องอื่นดีกว่า
<laughs> ไม่เห็นต่อเริ่มกลับมาเริ่มมี moment เออใช้เกมเป็นเป็นการแบบเหมือนได้พักผ่อนไปในตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือเหมือนเหมือนบางครั้งเราก็แบบอยากอยากหลุดเข้าไปในโลกน่ารักน่ารัก
เออ
อะไรของเราบ้าง
เออ
เกมเกมที่ผมชอบมันมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีหัวเสียใช่ไหมคะแบบ
คลายเครียดผ่อนคลายไหม
เกมแบบ
เออ
ครับ
มันเป็นของคู่กันครับพี่
เออ
เราก็ได้ฝึกสติ
เออ
ว่าเราควบคุมหัวร้อนยังไง
เออ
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 ได้ครับ
ฝึกสติถึงขั้นแบบล่าสุดไปเหมือนแบบไปเรียนปั้นดินเผาเลย
ปั้น
เออ
เป็นยังไงบ้างอันนี้พี่ต่อ
คือคือยังไงอะ
อันนั้นอยากลอง
เออเออเคย
เห็นเขาบอกว่าเขาบอกว่าช่วยให้ concentrate ขึ้น
อืม
นักแสดงควรจะ concentrate ให้ได้มากที่สุด
อ่า
เออ
แล้วก็เลยลองดู
อืม
ไม่ใช่ทาง
แล้วเป็นไงฮะ
หรอ
ผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึก
คือผมรู้สึกว่าผมอาจจะยังจัดระเบียบร่างกาย ไม่ไม่เก่งเท่าคนที่เขาคือนิ่งไม่พอแล้วกัน
อ๋อ
อืม
อืม
หมายถึงว่ามันมีแบบความต้องเอามือนิ่งตลอดอะไรเงี้ยซึ่งผมยังแบบไม่เก็ตที่มันออกมาได้ก็เพราะว่ามีพี่ที่เขาสอนช่วย
อืม
อา
ด้วยความเราเพิ่งเริ่มด้วยหรือเปล่ามันก็เลยแบบ
ใช่
ครั้งแรกอ่ะ
ยังไม่แบบเออ
ใช่ครับ
อืม
แต่ก็ไม่รู้จะมีครั้งต่อไปอีกเมื่อไหร่ด้วย ดูจากสภาพเวลางานแล้ว
เออ
ครับ
เออ
แต่แต่มีแต่มีโอกาสใช่ไหมที่จะไปซ้
มีจริงๆแล้วผมว่าณวันนี้ผมเปิดให้กับ activity ใหม่กับตัวเองมากว่าแบบ
ไม่
กำลังจะถาม
อะไรที่ยังไม่เคยลองดู
อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมเปิดมากขึ้นนะต่อเปิดหา activity ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นสำหรับชีวิตต่อช่วงนี้
ไม่เกี่ยวกับเรา
เหมือนผมรู้สึกว่าความคิดเราก็เปลี่ยนด้วยผมโตขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็หลายๆอย่างที่เราปิดอยู่มันก็เริ่มเอ๊ะลองเปิดดู
อืม
แล้วก็บวกกับพออ่ะสามสิบแล้วผมรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรจริงๆการออกไปลองมันไม่ได้เป็นการหาแล้วว่าชอบไหมแต่ว่าเราออกไปลองเพราะอยากลอง
อืม อืม อา
ใช่
มันมีจุดคลิกอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเปิดลองเปิดดูและลองเปิดรับมันดูบ้างหลังจากที่เราไม่เคยเปิดรับมันมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยพี่ผมแค่รู้สึกว่าวันหนึ่ง
โสดเกี่ยวไหม โสดเกี่ยว
เออ
ไม่เกี่ยวหรอก
เออ
ไม่เกี่ยว
ผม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 จะบอกว่าสุดท้ายแล้วผมไม่ได้อยากเอาเรื่องนี้
อืม
ขึ้นมาเป็นเหตุผลหรืออะไรก็ตาม
มา
อือๆ
เพราะสุดท้ายแล้ว ผมไม่ได้ผ่านความรักที่ไม่ดีมา
เออ
อืม
สำหรับผมผมผ่านความรักที่ดีมา
อืม
เพราะฉะนั้นนี่นี่ไม่ใช่เหตุผลอะไรเลยแต่ว่าเราก็มีวิธีการ ทางออกของตัวเอง
อืม
มีมีอะไรอยากทำอีกที่แบบว่าเออตั้งเป้าแล้วว่าฉันอยากจะไป
ใช่
เอออยากอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย
ลองอันนี้อะไรเงี้ยพอเล่าให้ฟังได้ไหม
จริงๆช่วงนี้อยากลองอะไรที่มันผาดโผนขึ้น
อะฮะ
รู้สึกว่าเผื่อมันจะแบบ ทำลายความกลัวความสูงของตัวเองได้
อาปีนเริ่มเริ่มจากปีนหน้าผาก่อน
ปีหน้าผาคือปีแล้วปีนปีนได้อยู่แล้วใช่ครับแต่แค่ไม่เคยถ่ายลง
และ อะฮะ อ๋อ
เออ
หรือว่าเราจะลองไปลองบินดูอุ๊ย มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เฮ้ยจริงต่อเป็นคนกลัวความสูงเหรอ
ครับ มากครับ
อืม
ขาสั่นพี่
อืม
ยกเว้นถ้าจะมีมีคนสั่ง action เงี้ยผมโดดหมดสูงเท่าไหร่ผมก็โดด
อา
แต่ถ้าแบบอยู่ๆให้ไปโดดอย่างเงี้ยผมไม่ไม่ไหวไม่กล้าเครื่องเล่นเสียวๆก็ไม่กล้า
โดย
อื
อืม
อืมบอส
ม อ่า
เออ
เป็นคนมีความกลัวมีกรอบของตัวเองค่อนข้างสูงเหมือนกันจริงๆแล้ว
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่อยากจะลองออกมาจากกรอบที่ตัวเอง
ใช่อยากลองว่าว่าไปได้แค่ไหนแล้วก็บวกกับ
อืม
โปรเจกต์ใหม่ ที่กำลังจะเริ่มในกลางปีเนี้ย
เริ่ม อืม
มันก็เป็นจุดใหม่ของผมด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับใครจะรู้พี่อาจจะเจอผมอะไรใหม่ๆก็ได้กลางปีนี้
อืม แสดงว่าโปรเจกต์ใหม่นี้เราไม่เคยเห็นต่อในภาพนี้มาก่อน
เออ คนถ้าคนไม่ได้ดูในความหมายมันอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะซ้ำหรือเปล่า แต่ในความจริงคือมันไม่ซ้ำเลยครับ
อืม
แล้วก็เราจะพยายามทำให้มันใหม่ให้ได้แล้วกันครับ
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรก่อนประมาณนี้ยังยังเป็นวงการบันเทิงไหมหรือว่าจะฉีก
บันเทิงครับบันเทิง
อ่านึกว่าจะฉีกกรอบออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เป็นเป็นโปรเจกต์แสดงใหม่ครับ
อ๋อ
ใช่
ำยังเป็นงานแสดงครับ
ใช่โอ้ยผมเป็นนักแสดงนะพี่ให้ผมทำอะไร
เออ
เราเรามือหนึ่งของเมืองไทยอยู่คุณงานนักแสดงอ่ะ
เพื่ออยากหันไปทำแบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
บ้าพี่พูดอะไรครับเนี่ย
<laughs>
เออ
เอาต่อต่อรอความท้าทายอะไรใหม่ๆอยู่
เออ
<laughs>
คะ
ทุกวันนี้ผมว่าความท้าทายสุดคือการเจอทีมใหม่ๆครับ มันคือการที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง แล้วเราทำยังไงเราถึงจะเข้ากันนะอะไรเงี้ยครับหรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผมว่ามัน challenge กว่าการหาบทอีก
อืม
ทุกวันนี้แบบยิ่งหลังนาดาวปิดมาตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่ม stable กับการดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
ฮะ
ครับ
จริงเหรอ
ดูแลตัวเอง
ไม่พี่มีความรู้สึกว่าต่อต่อน่าจะ stable ตั้งก่อนนาดาวปิดอีก
เออ
สำหรับชีวิตในวงการบันเทิงของต่อ
หวั่นไหวเรื่อยๆ <laughs> มันก็ตื่นเต้นนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่ายิ่งยิ่งเราเราเราเริ่มนิ่งขึ้นเริ่มเข้าใจมันขึ้นการเจอทีมงานใหม่ๆของผมอ่ะผมรู้สึกว่าโหมัน challenge กว่าการหาบทที่ใช่อีกอ่ะ
เออ
เพราะมันคือเราเลือกไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืม
มันเหมือน ซี เอ็ม ซี เลยอะว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราจะได้เจอใครนะอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า เราไม่สามารถคาดได้ว่าเราจะเจออะไรแต่ถ้าบทเรารู้ล่วงหน้าว่าเราต้องเล่นยังไง
ใช่แต่ก็ยังยืนยันว่าผมยังเป็นคนโชคดี
ที่เจอ
ก็ยังคงสิบเอ็ดปีที่ทำงานมายังไม่เคยเจอคนไม่ดีครับ
โอเคนะโอเคครับ
ขอบคุณ